สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนก็อยู่กับผมพลพันทิพย์กระที่ช่อง Pon TripleP กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมจะขอมาอัปเดตข่าวสารรถซุปเปอร์คาร์จากค่ายกระทิงเปี่ยวครับ ซึ่งเป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นล่าสุดที่ได้มีการย้อนตำนานรถซุปเปอร์คาร์ในอดีตของค่ายที่ยุติการผลิตไปตั้งแต่ช่วงต้นยุค เก้าสิบ และรถคันที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นั่นก็คือ Lamborghini Countach LPI 800-4 ซึ่งมันได้ถูกเปิดตัวไปครับเมื่อช่วงเดือนที่แล้ว และก็มีความ Limited Edition มาก ๆ เลย เพราะมันผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง คันเท่านั้น ในส่วนของรูปลักษณ์นะครับ การดีไซน์ของ Countach LPI 800-4 เนี่ย มันจะมีการผสมผสานกันครับ ระหว่างความคลาสสิกของ Lambo ยุคเก่า กับรถยุคใหม่ครับ ซึ่งยุคใหม่เนี่ยผมดูแล้วเขามีดีไซน์ที่คล้ายๆกับตัว Murcielago Countach LPI 800-4 ยังอิงเส้นสายมาจาก Countach เดิมนะครับ โดยเน้นเหลี่ยมสันแล้วก็เส้นสายที่ดูคม ตัวไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ว่าตัวไฟเนี่ยเขาจะปรับให้มันตัดเฉียงขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นครับ ถ้าเรามองจากทางด้านข้างตัวรถ ซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์พิเศษครับ ด้วยการตัดมุมเหลี่ยม ไม่ใช่ลักษณะแบบมุมโค้งในแบบรถทั่วๆไป นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังคงมีเส้นสายที่ไล่ตั้งแต่หลังคาไปจนถึงบั้นท้ายรถในแบบเดียวกับเส้นสายของ Countach ยุคก่อน ทางด้านบั้นท้ายของเขานะครับ ก็จะมีไฟท้ายข้างละสามดวง เป็นลักษณะทรงหกเหลี่ยม และยังมากับปลายท่อไอเสียแบบออกสี่ช่องทรงกลม ด้านขุมพลังของเขาครับ เป็นรหัส แอล พี ไอ ก็คือว่ารถคันนี้จะมากับขุมพลังไฮบริดที่วางอยู่ใน Lamborghini Sian ประกอบไปด้วยเครื่อง วี ทเวล แบบ เอ็น เอ ครับ ก็คือไร้ระบบอัดอากาศ พิกัดอยู่ที่ หกจุดห้า ลิตร มีกำลังอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิด เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร โดยจะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับ สี่สิบแปด โวลต์ และตัวซูเปอร์คาปาซิเตอร์ ซึ่งทางค่ายเขาได้ระบุไว้ว่ามันให้กำลังได้มากกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่มีน้ำหนักเท่ากันนะครับ มันให้มากกว่าถึง สาม เท่าเลยทีเดียว รวมแล้วพละกำลังทั้งระบบจะออกมาสูงสุดที่ แปดร้อยสิบสี่ แรงม้า โดยจะส่งกำลังผ่านเกียร์แบบ เอ เอ็ม ที เจ็ด Speed ไอ เอส อาร์ สำหรับตัวเลขสมรรถนะเขาเคลมไว้ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สองจุดแปด วินาที ศูนย์ถึงสองร้อย ครับ อยู่ที่ แปดจุดหก วินาที กับ top speed ที่ สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแน่นอนเลยครับว่าสไตล์ของ Lambo เนี่ยเขายังคงเน้นที่ระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ ส่วนไซส์ล้อทางด้านหน้าจะเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้ว และด้านหลังขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ภายในล้อครับก็จะมีระบบเบรกแบบเซรามิก สำหรับภายในห้องโดยสารก็จะใช้วัสดุหนังสีดำที่ตัดกับสีแดง มีลูกเล่นเพิ่มเติมที่จอ Entertainment ตรงคอนโซลกลางนะครับ โดยเมื่อกดปุ่ม Start มันก็จะมีบอกครับลูกเล่นรายละเอียดถึงความเป็นมาของตัวรถคันนี้ โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ยังไงก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ช่วยติดตามผมที่ช่อง Pon TripleP นี้ไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ